สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกล้วยโฮมคาร์รถดีมีรับประกันหลังการขายวันนี้ก็พาชมรถที่สวยจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่า อีโคคาร์มาแรงแน่นอน คุ้มค่าน่าใช้ร้อยเดียวนะครับ เหมือนเดิมกล้วยโฮมคาร์อนุมัติง่ายได้รถเร็วแน่นอน ที่สำคัญร้อยเดียวออกรถ และรถคันนี้ผ่อนเดือนละ สามพัน บาท เท่ามอเตอร์ไซค์ดูนะครับ เริ่มดูเลยว่า อีโคคาร์ยอดนิยมนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ความสวยความเดิมนะครับ นี่ห้องเครื่องทุกจุดนะครับคานหน้าเดิมสนิทซุ้มโช้คนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ เดิมสุดๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมมอกอยู่ครบนะครับ รถที่สวยและเดิมเท่านั้นนะครับ ที่เราเอามาขายและเดี๋ยวผมพาชมรอบคันและการตั้งใจในการผลิตรถขึ้นมาขายนะครับ แบบชนิดที่เรียกว่าให้ลูกค้าได้รับความประทับใจแล้วก็คุณภาพที่ดีจริงๆนะครับ แบบชนิดที่เรียกว่าจ่ายเงินมาแค่ร้อยเดียวนะครับ ผ่อนค่างวดเบาๆ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ เริ่มต้น สอง บาทกว่าเท่านั้นเองนะครับ และยังไม่พอรับประกันทุกจุดของรถนะครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ ดูการจัดทรงลงล้อนะครับ การแต่งซิ่งนะครับ เล็กๆน้อยๆยางนะครับ เราจัดยางโยโกฮาม่าให้เลย แม็กนะครับใหม่แกะกล่องเลยนะครับ บอดี้นะครับ อย่างที่บอกว่าสวยสดจริงๆนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ นี่ดูบอดี้กันก่อนนะครับ ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิเลยนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านหน้าเดิมไปแล้วนะครับ ดูด้านหลังเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมสุดๆเลยนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนี่ดูนี่นะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ มีทุกอย่างให้ครบเลยนะครับ มีถาดเสริมมาให้เรียบร้อยนะครับ แม่แรงไม่เอี่ยมนะครับ ยางอะไหล่ต้องอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะครับ แล้วดูนะครับ ทุกจุดนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรถอีโคคาร์อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องแก๊สเลยแม้แต่นิดเดียว บอดี้รอบคันมาดูกันให้ครบๆเลยนะครับ ความสวยความเดิมนะครับ นี่เม็ดอาร์คตะเข็บข้างนะครับ หรือ marking ต่างๆนะครับ เราบอกเราเน้นทุกจุดเลยนะครับ ว่าสวยเดิมจริงๆด้านท้ายนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ กว้างขวางสะอาดใหม่กริบจริงๆนะครับ มาดูโครงสร้างตรงเสากลางกันก่อนนะครับ ว่าสวยและเดิมสุดแค่ไหนนะครับ ไล่ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ marking อยู่ครบนะครับ มิราจต้องมีจุดกลมๆนะครับ ตรงนี้ทุกจุดทุกบานเลยนะครับ แล้วก็ดูเม็ดอาร์คตะเข็บข้างนะครับ ไล่ดูกันเลยนะครับ สวยเดิมสุดๆนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ เบาะใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วดูแผงประตูของเรานะครับ สวยงามสุดๆนะครับ มาดูด้านขวากันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บข้างนะครับของเรา ให้เห็นกันชัดๆนะครับ ทุกจุดนะครับ ทุกบานผมการันตีเดิมหมดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในกันนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ คันนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มีสวิตช์ปรับนะครับ กระจกพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ สวิตช์กันลื่นนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ จอนะครับ จอติดตั้งมาจากโรงงานเลยเป็นของ Mitsubishi นะครับ แอร์เย็นมากนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายนะครับ ฟิล์มใหม่ทั้งคันภายในใหม่กริบ ใครนะครับที่กำลังมองหารถที่สภาพดีมีรับประกันหลังการขายซื้อแล้วสบายใจแน่นอนนะครับ ผมฝากไว้ด้วยกล้วยโฮมคาร์นะครับ มีรถคุณภาพดีๆ ให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะครับ รถสวย รถดี ราคาถูกนะครับ มีรับประกันหลังการขายที่สำคัญโปรโมชั่นร้อนแรงมาก ร้อยเดียวรับรถแน่นอนนะครับ อนุมัติง่ายได้รถเร็ว ทุกอาชีพได้แน่นอนนะครับ ร้อยเดียวนะครับ และที่สำคัญค่างวดเบาๆ สามพัน บาทนะครับ เริ่มต้นที่เหลือตลอดสัญญาคันนี้นะครับ ผ่อนไม่ถึง หกพัน บาทนะครับ ห้าพัน กลางๆ เท่านั้นเองสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะครับ อนุมัติง่ายได้รถแน่นอนนะครับ ที่กล้วยโฮมคาร์ฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับการเน้นคุณภาพของรถยนต์ของเราทุกๆคันนะครับ สวัสดีครับ